ต้องรักษาจิตให้ดี ทำหน้าที่ให้ถูกต้อง มีสติอย่าให้พร่อง ความมัวหมองอย่าให้มี ขอถวายความนอบน้อมแด่พระรัตนตรัยมีพระพุทธเจ้าเป็นต้น ขอถวายความเคารพพระมหาเถระ พระเถรานุเถระ เจ้าคณะพระสังฆาธิการทั่วโลก มีพระเดชพระคุณพระธรรมเสนาบดี เจ้าคณะภาค 7 วัดพระธาตุดอยสุเทพเป็นต้น และขออำนวยพร แด่ท่านผู้ฟัง ท่านผู้ชมสาธุชนพุทธบริษัททั้งหลาย วันนี้รายการ ธรรมะหลังทำวัตรเย็น ของวัดพระธาตุดอยสุเทพ ออกอากาศทางสถานีวิทยุ พระพุทธศาสนาแห่งชาติและจริยธรรม วัดพระธาตุดอยสุเทพ มีพ่อครูวัลลภนามวงพรหมเป็นผู้อำนวยการ อาจารย์พระมหาประสิทธิ์ปัสสาธิโกเป็นหัวหน้าสถานี และอาตมภาพพระครูปริยัติยานุศาสตร์ เป็นผู้บรรยาย เป็นประจำ ทุกวันเวลา 18:40 น.เว้นวันพระ สำหรับวันนี้ก็บันทึกเสียงล่วงหน้ามา นิดหน่อย ประมาณ 1 ชั่วโมง 20 นาที เพราะว่า ตอนนี้เดินทางมา ที่วัดฝายหิน เพราะว่าวันพรุ่งนี้ จะต้องไป โรงพยาบาล ไปเจาะเลือด แล้วก็ตรวจโรค ภัยไข้เจ็บต่างๆ ซึ่ง ขาดการไปตรวจมา หลายเดือนแล้ว <laughs> หลายเดือน วันพรุ่งนี้ตี 5ก็ จะต้อง ไปแล้วไปจองคิว ไว้ ต้องเจาะเลือดประมาณ 6 โมง เอา หมอว่าหมอมา เจ้าหน้าที่มา ก็ราวๆนี่แหละ6 โมง 7 โมง แต่ว่า เราต้องไปจองคิวไว้ก่อน ใคร ไปก่อนก็ได้ก่อน วันนี้ก็ บันทึกเสียง ผ่านทาง Facebook live สวัยเทพบุญเหมือนเดิมแต่ว่าเปลี่ยนสถานที่มาเป็นวัด ฝายหิน ตำบลสุเทพอำเภอเมืองเชียงใหม่ ที่เก่าที่เดิม <laughs> สมัยก่อนก็อยู่ที่นี่ เป็นเจ้าอาวาสอยู่วัดฝายหินที่นี่ นี่ก็ออกจากวัดนี้ไป ตั้งแต่ปี 2562น่าจะ 5-6 ปีแล้วมั้งเนี่ย 62 63 64 65 66 67 68 โอ้7 ปีแล้ว7 ปี เนี่ย เมื่อปี 2562 ปีนั้น โควิดมาพอดีเลยปลายปี <laughs> ปลายปีโควิดมา ก็ไป พักที่กรุงเทพอยู่4 ปี 3 ปีกว่า แล้วก็กลับมา เมื่อปี 2555 65ก็ไป ปี 65 มา ก็ ขึ้นไปอยู่บนดอยสุเทพ 65 พอปี 66 ก็ไป อยู่ที่ประเทศอังกฤษ ปี 67 ไปอยู่ที่ประเทศไอร์แลนด์ 68 ไปอยู่ที่ สองที่เอสโตเนียกับเยอรมัน เยอรมัน 6 เดือนเอสโตเนีย 6 เดือน แล้วก็กลับมา เมื่อเดือนพฤศจิกา ต้นเดือนพฤศจิกาเมื่อวันที่4กลับมาวันที่ไปวันที่4ไปวันที่4ก็กลับมาวันที่4ไป เอสโตเนียวันที่4กลับมาวันที่4สำหรับวันนี้ ก็ ขออนุโมทนา กับ เจ้าภาพ ถวายภัตตาหาร เช้าเพลวันนี้ ที่ วัดดอยสัพพัญญู ในช่วงเพล ก็มี คณะญาติธรรม ฟังสบายสไตล์วุฒิชาติ <laughs> ก็จากสถานีวิทยุของเรานี่แหละ สถานีวิทยุ 96 FM 96 วัดพระธาตุดอยสุเทพเรานี่แหละแต่ว่า คนละรายการกัน รายการของอาจารย์ วุฒิชาติ อาจารย์วุฒิชาติ ชื่อรายการว่าฟังสบายสไตล์วุฒิชาติ <laughs> เอาตอนนี้ขอต้อนรับคุณโยมเพทายสุวรรณสิงหราช คุณโยมเพทายสุวรรณสิงหราชโอ้เป็นท่านแรกเข้ามา อันนี้ก็เป็น FC ประจำ <laughs> อันนี้เปลี่ยนสถานที่ <laughs> โอ้สาธุสาธุ เปลี่ยนสถานที่มาวัดฝายหิน กราบสาธุนะโอ้โมทนา โมทนาเป็นอย่างยิ่ง โอ้วันนี้เป็นรูป โปรไฟล์เป็นรูปพระนี่ เป็นรูปพระ อ๋อเป็นรูปพระ ดูคุ้นๆอยู่นะเนี่ยดูคุ้นๆ <laughs> สุวรรณสิงหราชอ๋อสาธุสาธุ นะ อันนี้เปลี่ยนสถานที่มา1 วัน พรุ่งนี้หลังจากได้ยา เสร็จจากโรงพยาบาลมหาราชนครเชียงใหม่ โรงพยาบาลสงฆ์ ตอนนี้เปลี่ยนชื่อแล้วเป็นโรงพยาบาลสงฆ์ละ โรงพยาบาลสงฆ์มหาราชนครเชียงใหม่โอ้ตอนนี้ขอต้อนรับคุณครูยา กศน.มาแล้ว <laughs> โมทนาเป็นอย่างยิ่ง นะพร้อมกับ นี่ภาพของพระเดชพระคุณหลวงพ่อ เทพมังคลาจารย์โซสาธุสาธุ ต่อมาก็โบตัน โจน โอ้คุณโยมโบตันโจน ปุยาบอกว่าสาธุสาธุสาธุ โยมโบตันโจน จาก รู้สึกจะประเทศอังกฤษนี่ทำไมอังกฤษก็เยอรมัน เนี่ยไม่อังกฤษก็เยอรมัน ต้องขอบอกมาหน่อย จำไม่แม่นจำไม่แม่น นี่นะโยมโบตันนี่นะ คิงส์บอมลีหรือเปล่าคิงส์บรอมลี เบอร์มิงแฮม โมทนาโมทนา โยมโบตันบอกว่า สาธุสาธุสาธุนะ อ๋อเมื่อกี้นี่ โยมเพทายสุวรรณสิงหราชนะรูปมันมาตรงกับ โปรไฟล์ของ โปรไฟล์ ยังไม่รู้ของใคร มาอยู่มุมมาตรงนั้นพอดีเอาขอไป เนี่ย เอาวันนี้ FC มากันมากแล้วจะต้องว่าธรรมะแล้วทีนี้ เดี๋ยวอ๋อโมทนากับเจ้าภาพยังไม่เสร็จ เจ้าภาพถวายภัตตาหารเพลที่โครงการอบรมบาลีก่อนสอบวันนี้ คณะของ ญาติธรรม รายการฟังสบาย สไตล์วุฒิชาตินี่นะ อันนี้ก็โอ้เอามาหลายอย่าง มีญาติธรรมมา ส่งมาฝากมาว่างั้นนะ มีหลายอย่าง จำนวนเงินอีก 17,000 บาทแล้วก็ บวก 1,500 เป็น 19,000 นะ200 19,200 สำหรับคณะของ ฟังสบายสไตล์วุฒิชาติสถานีวิทยุ FM 96 ของเรานี่แหละ ปนานวุฒิชาติเรา อ๋อคุณโยมสายสมร เบญจกุลมาแล้วสาธุสาธุ จากอุตรดิตถ์ อำเภอท่าปลาจังหวัดอุตรดิตถ์นี่ก็เป็นFC ตัวจริงอีกท่านหนึ่งนะ อ้าวคราวนี้ วันนี้คุณโยม โอ้โบตันหายไปนาน <laughs> โยมโบตันหายไปนานดูโบตันโจน โอ้สาธุสาธุ อันนี้คุณโยมสายสมรวรกราบสาธุสาธุสาธุนะ โมทนา คราวนี้ นอกจากนี้ก็ยังมี เจ้าภาพเพิ่มเติม เสริมมาก็คือ โอ้ต้องขออภัย เอาออกมาวางแล้วแต่ว่าไม่ได้ถือมาด้วย เอาข้าวสาร แล้วก็ ของคณะ ของสบายสไตล์วุฒิชาติก็เยอะนะมีข้าวสารมีอาหารแห้งมีไข่ มีปลากระป๋อง โอ้หลายอย่าง แต่แล้วของโยมที่มานี่ อีกท่านหนึ่งมาสมทบ อีกท่านหนึ่งมาสมทบ ต้องขออภัยลืมชื่อ <laughs> เขียนเสร็จแล้วไม่ได้เอามาด้วย <laughs> เนาไม่เป็นไรไม่เป็นไรโมทนาก็แล้วกัน โมทนาโมทนา มีลูกน้อยมาด้วย1 ขวบ <laughs> จำแต่ชื่อเด็กน้อย ท่านนันยดา เด็กน้อยท่านนันยดา <laughs> ชื่อท่านนันยดา นอกนั้นลืมชื่อไปโอ้โมทนาเป็นอย่างยิ่ง มีข้าวสารแล้วก็ที่สำคัญมียาแก้ไอ มะขามป้อม วันนี้ได้ยาแก้ไอมะขามป้อมมาจิบ ดี ตั้งแต่ตอนบ่ายมานี่ไม่ไอแล้ว ได้ยาแก้ไอมะขามป้อม ของโยม คนน้ำอีก1 แพ็ค <laughs> มีอีกหลายอย่างข้าวสารอีก2 กระสอบ เอาละโมทนาถือโอกาสนี้ประชาสัมพันธ์ให้ญาติโยม ที่จะเป็นเจ้าภาพสมทบ กับเจ้าภาพหลัก สมทบกับเจ้าภาพหลักก็ขอเชิญติดต่อเข้ามาได้ที่วัดดอยสัพพัญญูที่ท่านพระครู สุตกิจจาภิรมย์เจ้าอาวาสวัดดอยสัพพัญญู รักษาการแทนเจ้าคณะอำเภอแม่วางด้วย ขอขอบคุณโมทนาอย่างยิ่งวันนี้ก็นั่งรถ มากับท่านพระครูสุตกิจจาภิรมย์นะ ท่านพระครูก็จะไป ที่วัดโลกโมลีก็เลยถือโอกาส ขอนั่งรถมาด้วย ท่านก็มาส่งที่วัดฝายหินนี้ <laughs> เรามาเข้าสู่เนื้อหาสาระของ ธรรมะในวันนี้กัน เมื่อวานนี้ก็ ว่ามาถึง เวทนานุปัสสนา วันนี้ก็เป็นจิตตานุปัสสนาในสติปัฏฐานสี่ กายเวทนาจิตธรรมกายานุปัสสนา พิจารณาเห็นกายในกาย เวทนานุปัสสนาพิจารณาเห็นธรรมในธรรม วันนี้จิตตานุปัสสนา จิตเตจิตตานุปัสสนา พิจารณาเห็นจิตในจิตนะ นี่เป็นหลักการใหญ่ของการปฏิบัติ ของการปฏิบัติธรรม ใน พระพุทธศาสนา ทั้ง สมถกรรมฐานและวิปัสสนากรรมฐานได้ทั้งสองอย่าง คือสติปัฏฐานสี่ กายเวทนาจิตธรรม เป็นหลักสำคัญมากว่าไปแล้วสองข้อ วันนี้ข้อที่สามจิต จิตเตจิตตานุปัสสนาพิจารณาเห็นจิตในจิตยังไง จิตตานุปัสสนาสติปัฏฐาน16มี16อย่าง คือการเจริญสติเพื่อรู้ทันสภาวะของจิต ที่ปรากฏในรูปแบบต่างๆเช่น มีราคะมีโทสะมีโมหะ อันนี้เป็นกิเลส หรือปราศจากกิเลส นะมี ความหดหู่ความฟุ้งซ่าน เป็นสมาธิไม่เป็นสมาธิ นะ เพื่อให้เป็นต้นนะเป็นต้นเดี๋ยวมันจะมี16อย่าง เพื่อให้เห็นความไม่เที่ยง เกิดดับของจิต เป็นวิปัสสนา สายตรงเลยทีนี้ เป็นสายตรงเลย รายการของเรานี่ก็พูดเรื่องสมถะมาหลายวัน เป็นเดือนนะ เป็นเดือนสองเดือนมั้งที่ผ่านมาเนี่ยนะสมถะ ตั้งแต่ พุทธานุสติเนี่ย กรรมฐาน40อย่างสมถะเนี่ยนะ พุทธานุสติจนสุดท้าย จตุธาตุววัฏฐานะเพิ่งจบไปเมื่อ 2-3 วัน ก็มาเริ่มฝ่ายวิปัสสนา เพราะรายการของเรานี้ได้รับ มอบหมายจากพระเดชพระคุณหลวงพ่อ พระธรรมเสนาบดี หลวงพ่อเจ้าคณะภาค 7หลวงพ่อเจ้าวาดวัดพระธาตุดอยสุเทพ ให้พูดเรื่องของการปฏิบัติ สองอย่างคือสมถกรรมฐานและวิปัสสนากรรมฐาน มาหลายปีตั้งแต่ปี 2565 นะ65 66 67 68 นี่ 4 ปีมาแล้ว 4 ปีมาแล้ว ก็ไปเรื่อยๆ วนกันอยู่นะระหว่างสมถะกับวิปัสสนา สติปัฏฐาน 4 ข้อที่ 3 จิตตานุปัสสนานี่ก็ เป็น วิปัสสนาสายตรงเลยทีเดียว เวทนานุปัสสนา จิตตานุปัสสนาและธรรมานุปัสสนานี่เป็นนามธรรม ส่วน กายานุปัสสนานั้นเป็นครึ่ง ทั้งรูปธรรมเป็นรูปธรรม เป็นรูปธรรม อันนี้เป็นนามธรรมล้วนเลย เพราะนั้นใช้ แต่ที่เป็นรูปธรรมคือกายเนี่ย ทำเป็น สมถกรรมฐานได้ มีหลายหัวข้อเป็นสมถกรรมฐานดังที่ได้ว่าไปแล้ว อย่างอานาปานสติมั่งอะไร พิจารณา ปฏิกูลนะ อาหารปฏิกูลก็ใช่ เอาคราวนี้มาดูจิตตานุปัสสนานี่16อย่างมีอะไรบ้าง โดยมี16ลักษณะ ซึ่งรวมอยู่ในสติปัฏฐาน 4ในส่วนของจิตตานุปัสสนา ขั้นที่9ถึง12จิตตานุปัสสนานี่นะ9ถึง12 1ถึง4เป็นกายานุปัสสนา5ถึง8เป็นเวทนานุปัสสนา และ9ถึง12เป็นจิตตานุปัสสนา หมายถึง อานาปานสติ16ขั้นตอน อานาปานสติ16ขั้นตอน ก็คือ9ถึง12ส่วนธรรมานุปัสสนาเนี่ย จะเป็น 13 ถึง 16เป็นส่วนของธรรมานุปัสสนาในสติปัฏฐาน 4 นี้ เพราะฉะนั้นตอนนี้เราก็ มาพูดถึง ส่วนของวิปัสสนาที่เป็นอานาปานสติ9 ถึง 12 อันนี้ว่าไปแล้ว อันนี้ว่าไปแล้ว9 ถึง 12ว่าในตอนที่ พูดถึง อานาปานสติ16ขั้นตอน อานาปานสติ16ขั้นตอน คราวนี้ก็มาในส่วนของ16เหมือนกัน16อย่าง ของจิตลักษณะของจิต16อย่างเอามาดู ดูความหมายโดยรวมก่อน 1. จิตตานุปัสสนา การตามรู้จิต ตามความเป็นจริงด้วยสติ ไม่ให้ติดข้องยึดมั่นหรือหลงไหลไปกับอารมณ์ที่เกิดขึ้น นะ ไม่ให้หลงไหลไปในตามอารมณ์ที่เกิดขึ้น 2. สติปัฏฐาน 4 ลักษณะการเจริญสติคือกายเวทนาจิตและธรรม 3. จิตตานุปัสสนา 16 เป็นการลงลึกในสภาวะของจิต โดยใช้สติพิจารณาให้เห็นถึง16ลักษณะเพื่อให้เกิดปัญญาเห็นความจริงของจิตว่า ไม่ใช่ตัวไม่ใช่ตน ไม่เที่ยง ไม่ใช่ตัวไม่ใช่ตนแล้วก็ไม่เที่ยงเป็นทุกข์เป็นอนัตตา พระพุทธเจ้าทรงแสดงไว้ในมหาสติปัฏฐานสูตร ซึ่งแยกเป็นคู่คู่ 1. จิตมีราคะ จิต ปราศจากราคะอันนี้หนึ่งคู่ มีกับไม่มี 2. จิตมีโทสะ จิตปราศจากโทสะ มีโทสะกับไม่มีโทสะอันนี้คู่ที่สอง คู่ที่สามจิตมีโมหะ จิตปราศจากโมหะโมหะคือความหลง 4. จิตหดหู่จิตฟุ้งซ่าน คู่คู่กันหดหู่กับฟุ้งซ่าน 5. จิตเป็นมหคตะ คือจิตละเอียดประณีต เช่น จิตที่อยู่ในฌาน 1 2 3 4 5 6 7 8 9 จนถึง นิโรธสมาบัติหรือสัญญาเวทยิตนิโรธ แล้วก็ คู่กับจิตไม่เป็นมหคตะก็คือจิตที่หยาบ เช่นจิตที่ เป็นไปในกามนะกามคุณห้ารูปเสียงกลิ่นรสโผฏฐัพพะเนี่ย อันนี้เรียกว่าจิตหยาบจิตที่เป็นไปในกาม คู่กันกับจิตที่ละเอียด ที่เข้าฌาน 7จิตเป็นสมาธิ ขออภัย6ก่อนจิตเป็นสอุตระ คือจิตที่มีจิตอื่นยิ่งกว่า จิตที่เป็นอนุตตระจิตที่ไม่มีจิตอื่นยิ่งกว่า ข้อนี้ที่ว่าที่มีจิตอื่นนี่เดี๋ยวจะต้องมี รายละเอียดเพิ่มเติม อันนี้ว่าหัวข้อไว้ก่อน เพราะว่าตอนนี้หมดเวลา <laughs> อันนี้หมดเวลาซะแล้ว ว่าหัวข้อไว้ก่อนเดี๋ยววันพรุ่งนี้มาต่อ อธิบายในรายละเอียดของ ที่ว่าจิตที่มีจิตอื่นยิ่งกว่าหรือจิตที่ไม่มีจิตอื่นยิ่งกว่าเป็นยังไง 7จิตเป็นสมาธิ กับจิตไม่เป็นสมาธิอันนี้เรารู้กันดีในเรื่องสมาธิ 8จิตหลุดพ้น และจิตไม่หลุดพ้นนี่8คู่8คู่16เนี่ยเขาเรียกว่าจิตตานุปัสสนา16ลักษณะของจิต16อย่างเอาไว้วันพรุ่งนี้ โอ้วันนี้คุณโยมสายสมร เบญจกุลก็เป็นท่านสุดท้ายเข้ามาในรายการ พร้อมกับ คุณโยม โบตันโจนส์สาธุสาธุสาธุเลยนะแล้วก็ครูยาแล้วก็หลายๆท่านที่ผ่านไปแล้วขอโมทนาเป็นอย่างยิ่ง เนี่ยมาดู ข้อคิดท้ายรายการวันนี้ ได้จากใครเนาะนี่ โอ้ท่านนายพลของเรา พลตรีนเรศจิตรัก บอกไว้ว่า ต้องรักษาจิตให้ดีวันนี้พูดถึงเรื่องจิตพอดีเลยจิตตานุปัสสนา 2ทำหน้าที่ให้ ถูกต้อง 3มีสติอย่าให้พร่อง และ 4ความมัวหมองอย่าให้มี เป็นข้อคิดท้ายรายการในวันนี้ฝากไว้ให้กับท่านทั้งหลายและขอบคุณอาจารย์นเรศจิตลักษณ์ พลตรีนเรศจิตลักษณ์ไว้ณที่นี้เป็นอย่างยิ่ง ขออำลาพรากจากผู้ชมฟังที่เดินยืนนั่งนอนฟังทั้งหลายขอให้มีความสุขใจและกายสดชื่นสบายไปตลอดกาล นำเอาธรรมะไปปฏิบัติเพื่อให้กำจัดทุกข์ใหญ่ภัยพาน คนเกิดตายในวัฏสงสารบรรลุนิพพานทุกท่านกันเทอญ ขอเจริญพร